สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัด Kalasin และโครงการจังหวัด Kalasin บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านกุตะไก้ ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัด Kalasin ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของยังสมาร์ท อำเภอนาคูเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วย โดยนำผลิตภัณฑ์ของเราที่มีอยู่มาโชว์และก็มาจัดจำหน่ายในงานด้วยนะครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด Kalasin เข้ามาเป็นประธานเนาะ แล้วก็จะมีนายอำเภอ มีเกษตรอำเภอเข้ามาเยี่ยมชมด้วยเนาะ แล้วก็ก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อให้คำปรึกษาเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในงานได้ มีของแจกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าของเราก็เพิ่งจะตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะ เป็นวิสาหกิจชุมชนคนรุ่นใหม่ไทยนาคู เราก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างเลย อย่างเช่นผักผลไม้ มีไข่ไก่ มีชากาแฟ มีขนม มีผลิตภัณฑ์เห็ด แตงร้านที่แสนอร่อย ตำเมี่ยงนาคู เราก็ตั้งหวังว่าอนาคตวิสาหกิจชุมชนของเราก็จะได้เป็นศูนย์รวมในการรวบรวมผลิตภัณฑ์ของดีของอำเภอนาคูเนาะ เพราะว่าเป็นถือว่าอยากให้เป็นตลาดแล้วก็รวบรวมกับโครงการต่างๆ อาจจะเป็นโครงการของโคกหนองนางโมเดล แล้วก็กลุ่มต่างๆที่อยู่ในละแวกอำเภอเดียวกัน โดยนำผลิตภัณฑ์ของเขามารวบรวมไว้ให้เป็นแหล่งช้อปปิ้ง สามารถที่จะมาขายมาจำหน่ายได้โดยที่เราจะอาศัยพึ่งซึ่งกันและกันเนาะในอำเภอของเราเพื่อเป็นการประสานงานทำให้อำเภอของเรามีรู้จักกันทั่วไป แล้วเราก็หวังว่าจะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งขึ้นเนาะ โดยการร่วมมือร่วมใจกันทำการตลาดด้วยกันให้ขยันขันแข็ง และก็รู้จักสินค้าของเราที่มีคุณภาพ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก และจะไม่ใช้สารเคมีให้มากมาย ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพเนาะ ทุกสิ่งอย่างเราต้องปลอดภัยไร้มลพิษ เราก็พยายามสรรหาสิ่งดีๆให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการด้วยกันนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เราก็สามารถที่จะเอามา
อ๋ออันนี้จะขึ้นใหม่ อันนี้นี่ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ครับ
โอ้
ก็จะเป็นฝักฝักก็ต้องรอให้เขาแดงก่อนถึงจะเอามาขยายพันธุ์ได้เพราะว่าเม็ดเขาจะอยู่ข้างในเพาะเองต่อยอด
คือว่า